ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะคลิปนี้เดี๋ยวพา FC มารีวิวอัปเดตรถบริเวณโซนหลังร้านนะครับผม โซนหลังร้านนะครับที่นี่ก็ จำหน่ายแทรกเตอร์มือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง มีทั้งรถไถและรถเกี่ยว นะครับ สนใจคันไหนค่ายไหนก็เดี๋ยวพาชม นะครับตอนนี้ก็รถเกี่ยวก็ว่างอยู่ 2 คันครับตอนนี้ นะเมื่อวานมี 3 หายไป 1 ครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็ มีหลายร้อยรายการนะไม่ว่าจะเป็นผานและ โรตารี่อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เชิญแวะมาเลือกชมเลือกเอาไปไว้ใช้งานที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวพาชมรถซึ่งเริ่มต้นนี่ เดี๋ยวดูก่อนน่าจะแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาท นะเป็น L 3445นะเพราะนั้นก็น่าจะแสนกลางๆ แต่จุด เด่นคลิปนี้จะอยู่ที่คันนี้ครับอิสกิ NT 54542 นะครับคันนี้ นะ NT 542 นะครับ ตัวนี้ เป็น อิสกิตัวใหม่นะครับ 542 ราคาเบาๆนะครับตัวนี้ราคาเบาๆ 542 ตัวนี้ ได้มาเฉพาะตัวรถใบดันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนำเสนอแบบตัวรถใบดันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องการผานก็เพิ่มเติมกันได้ นะครับตัวนี้เปิดขายในราคา 239,000 บาทเท่านั้นเอง 239,000 บาทนะครับตัวรถใบดันรถเดิมๆนะครับสีเดิมเครื่องคลัตช์ท้ายเดิมรถ600 ชั่วโมงนะ รถ600 ชั่วโมงขายราคาเบาๆนะครับ 239,000 บาทสภาพนี้สนใจโทรเลย 0892832911 นะครับ 0892832911 ถัดมาเป็น L 3608 บ้าง 3608 คันนี้เป็นคูโบต้า 36 แรง รถเดิมๆขายตามสภาพ 189,000 บาทคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังครับคันนี้ให้ได้ใบดันผันหลังอย่างดี 4 เส้น ถัดมาเป็น อิเซกิ 540 เป็น 40 แรงครับเป็นตัวน้องจากคันหน้าคันหน้า 42 2 คันนี้เป็น 40 ทั้งคู่เลย นะครับ 259,000 บาทครับเช็คสภาพให้อย่าง ใบดันผันหลังนะครับเล่มทะเบียนแถมส่ง 259,000 บาท นะครับถัดมาอีกคันก็เป็น 540 เหมือนกันแต่คันนี้จะได้ยางหน้าใหม่ยางหลังเต็มดี นะคันนี้จะขยับราคาขึ้นมาหน่อยนึง 269,000 บาท นะ 269,000 บาท ยันมา51 ตัวนั้นนะครับราคาอยู่ที่ 299,000 บาทครับ 299,000 บาทนะครับ รถเกี่ยวคูโบต้าตู้แอร์ DC 70G Plus นะคาบินตู้แอร์นะครับตัวนี้ปี 63 599,000 บาทครับ 599,000 บาท นะฟอร์ด 6,600 ติดจองไปแล้วขอบพระคุณนะ FC จากโคราชนะครับ มาชมก็สั่งจองเอาไว้รอเลิกจัดส่ง นิวฮอลแลนด์ 38 นะครับตัวนี้เช็คสภาพสวย 259,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังเล่มปี 56 L 5018อ๋อตัวนี้ 47 โทษที 4708 ตัวนี้ยางใหม่ใบดันใหม่ นะครับยางใหม่ใบดันใหม่ 4708 DT คันนี้เดี๋ยว ใบดันใหม่นาซา เอาไป 389,000 บาทครับ 389,000 บาทเอาไป นะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้น นะครับข้ามไปฝั่งนู้น ก็ตรงนี้ก็จะเริ่มจาก L5018 DT 5018 DT คันนี้ตัวนี้ รถเดิมๆนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดบางจุดให้แล้วกันนะครับเก็บรายละเอียดบางจุดพวกหลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ เบาะใส่ให้ <coughs> เอาสภาพประมาณนี้ก่อนเนาะ สภาพประมาณนี้เอาไป 369,000 บาทครับ 369,000 อุปกรณ์หน้าหลังครับเล่มทะเบียน ถัดมาก็จะเป็น DC 70 70คันนี้ปี 57 329,000 บาทครับ 329,000 ฝาครอบอยู่ครบนะครับตรงนู้น ถอดออก สภาพสวยเดิมครับ 3408 นะครับตัวนี้ใบดันผ่านหลังเอาไป 159,000 บาทครับ 159,000 บาท 4508 DT นะตัวนี้เป็น DT ไม่มีใบมีดมา ขายราคา 129,000 บาทครับ45 129,000 บาท 5018 เช็คสภาพสวยยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมนะครับปี 62 ตัวนี้เอาไป 429,000 บาทครับ 429,000 บาทนะครับ 5018 SP ตัวนี้เอาไป 459,000 บาท 459,000 5018 DT คันนี้ยางใหม่เก็บใหม่ 469,000 บาทครับ 469,000 บาท นางฟ้านิวฮอลแลนด์ 3.5 ปี 63 นะครับปี 63 นี่ 499,000 บาทครับ 499,000 ยันมา39ไป 199,000 45ก็ไป 199,000เมสซี่ไป 399 อันนี้ 199,000นะครับสองคันนี้คันละ 199,000คันนั้น 399,000แล้วก็นางฟ้า6 6 6240 799,000 บาทครับปี 66คันนู้น ประมาณนี้กระชับเวลาดีเหลือเกินคลิปนี้นะได้ประมาณนี้ครับผม FC สนใจก็แวะมาทดลองขับเอานะไม่ต้องโอนเงินก่อน นะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0892832911 ครับ 0892832911 ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ยินดีให้บริการครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ